แหกปากเสียงดังข้างบ้านขอประตูปัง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  เฮ้ย83เฮ้ยเสียงอะไรอ่ะ
อุ้ยสวัสดีครับเดี๋ยวผม GATIAMNOI นะครับวันนี้อยู่ในเกม Roblox map อะไรวะ map ไร map ไร
แอบดอครับพี่
อุ้ยแล้ววันนี้เราอยู่กับใครครับ วันนี้เราอยู่กับ แอดแบงค์นะครับแล้วก็อาราวินนะครับ ฮัลโหลเพื่อน
โหลได้ยินเปล่า
เดี๋ยวมาห้องแรกได้ยินเลย เฮ้ย มาห้องแรกแตกเลยเหรอ
แตกเลยดิ แล้วไม่มีตั้งหลายห้องไปจะแตกกี่ห้องอ่ะ
ไม่รู้อ่ะ เปิดเลยนะ วัยรุ่น มายังมายังรอแบงค์ก่อน ไป เปิดเลย เฮียชาวบ้านเขาเล่นดอกันไปนานแล้วเฮียกูเพิ่งกลับมาเล่น
อืมได้ไฟแช็กมาอันหนึ่งแล้ว
รอเพื่อนเปิดครับ
อ้าวเฮีย
เอาไอ้เหี้ยใจอยู่ตรงนู้นไอ้เหี้ย
นี่ครับ ได้กุญแจแล้ว ไปเว้ย มุดตุ๊บเลย อะไรเบสิกอยู่แล้ว
ไปเลย เบสิกไอ้สัตว์
แยกแยกเลย
เอ้าอะไรของกูเนี่ย
บูทางเกอร์
แล้วทำไม skin กูเป็นแบบเนี้ย
เฮ้ย นั่นแหละ
ทำไมตัวละครกูเป็นแบบเนี้ย
เจอกุญแจแล้วเจอกุญแจแล้ว
ห้องไหนห้องไหน
เจอกุญแจแล้ว
ชีวิตมันดิเป็น กูว่ากระพริบแน่แหละต่อไปนี่แหละ
หนึ่งสองสาม
วันนี้แหละ
เฮ้ย
<laughs> ฟันธงไว้ไม่มีผิด
เฮ้ยเหี้ย
แอดแบงค์ออกไป
เฮ้ย วินหาห้องเร็ว รอดปะ
รอดปะ รอดเว้ย
ระดับกูไม่มีพลาดครับ
ของกู ของกูกู ไอ้เหี้ยไม่มีเหี้ยอะไรเลยไอ้ดอก
ไปเอาไปเลย มีเนี่ยน้ำยาวิ่งไวเนี่ย
มึงแย่งกูทำไมวะ
ไปเว้ย โหไม่เกิดอีกแล้ว เบื่อว่ะ
ไม่ชอบอ่ะ ไม่ชอบขี้หน้าวะ
เฮ้ย
ไม่พิบไม่พิบพิบแตกไปแล้ว โอ้มืดว่ะ
เอาอีกแล้วโอ้ มืดรัวๆเลย เฮ้ย
อุ้ย เฮ้ยของกูอ่ะ
วินแม็ก เรากูได้ละ
เฮ้ยของกูอ่ะเฮ้ย ไอ้เหี้ยใครถือ ไอ้แบงค์ยังถือลูกอยู่เลย
จะถือมาทำไม มันจะถือมาทำไม
เออเอาอีกแล้ว
มันจะทิ้งพิมพ์
ไม่ชอบเสียงแม่งว่ะเสียงแม่งดังเหี้ยหนวกหู
อยากเจอแอมบูธอะ
กูเคยเจออยู่นะครั้งสองครั้งอะ แม่งมาช้าเหี้ยมาน้อยจัด เฮ้ยของกู
อืม
เฮ้ย
เฮ้ยขอกูขอกู
อุ้ย
ขอกูขอกู
อู้
โอ้ยแล้วอีกแล้ว
อุ้ยแป๊บนึงดิรอก่อนดิ
โอ้เมื่อมีไฟไฟไฟ
เอ้ยรอก่อนดิอยู่ไหนกันวะ
คิว
สีใครอ่ะ
คิว ไปเพื่อน
โอเค ไมค์กูช็อตเปล่าวะ
ได้ยินปกตินะ เปิดแล้วเปิดแล้ว
ไปดิ ชื่อกูเสียงดังเกินกลัวข้างบ้านด่าวะ
ทำไมครับ100 วัน hardcore
แหกปากเสียงดังข้างบ้านขอประตูปัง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 
เดี๋ยวโดนเขาบนอีกนะเว้ย
เกือบโดนไล่อ่ะ
เอาไอ้
<laughs>
เฮ้ย
ในห้องเท่าไหร่แล้วเนี่ย
30
ก็เจอแล้วแหละเฮียกูตายเลยเอ้าเอ้าเฮ้ยเอ้า
อีวินนะแป๊บ อะไร
เอาไปเฮียกูทิ้งมันทิ้งได้เหรอวะ
ทิ้งได้ดิ
เพิ่งรู้ไอ้เหี้ย ตรงเลยเพื่อนเฮ้ย
พี่พี่
พี่ปะ
เอ้ยถ้าเจอไอ้ตัวที่มันต้องหันหน้าหันหลังอะเล่นไงวะ พี่ปะ
พี่ไปแล้วเนี่ย ตัวหันหน้าหันหลังเหรอ ตัวไงวะคือตัว
เออ
ไม่เว้ยถ้าเจอตัวนั้นปุ๊บมันจะมีจังหวะให้มึงเดินหน้าแล้วพอมันพุ่งเข้าหา
เหี้ยเสียงอะไรแม่กูไม่ได้ฟังเสียงไอ้เหี้ยที่แม่ง
เกือบตายกูคิดว่าไม่บายเหี้ย กูโดดเข้าตู้อะอุ้ยเลย
เฮ้ยพี่อะไรวะนะ
เอาตัวนี้
กลัวตัวห้องนี้นะ
ทำไมกระพริบด้วยเหรอ
กลัวตัวนี้เพื่อน เนี่ยพี่ปะล่ะ
ฟังเสียงกัน มันกระพริบตาเปล่ามาแล้ว
ตาปะล่ะ
เฮ้ยตัวสีแดงคืออะไรอ่ะ
เออ ตาสีแดงคืออะไรวะ
เหี้ย
ใช่เหรอ
เออเมื่อกี้ตัวสีแดง
กูมีตาสีแดงด้วย
ขี้โม้เหี้ย
ไม่ตาที่มันขึ้นจออ่ะ
เบิกเนตรเลย
มันมีตาแบบกระพริบกระพริบ
อ๋อ มันขึ้นในตู้ปะในตู้อะ
ไม่ตอนนี้ยังติดอยู่เลยเนี่ยติดอยู่หน้ากูเนี่ย มันพริบพริบอะ
ในวงแหวน ชาลีตัน
ของกู กูไม่ติดแล้วนะ ได้เจอแล้วเพื่อน
แม่งไม่ใจดีให้กูเลยเหรอวะ
เจอกุญแจแล้ว
เออมันเอาตัวรอดยังไงนะไอ้แบงค์ไอตัวถอยหน้าถอยหลังอะ
เฮ้ยขอร้องอย่าให้กูตาย กูอยากเล่นต่อ
ให้แบงค์ตายปิดคลิป
อืม
อืม
มามาเอาเพื่อนเฮ้ยขอร้องอย่าตายเพื่อนอยากตาย
ขอร้องอย่าหยุดร้อง ขอร้องไปละ อู้ขอร้องอย่าติด อย่ามาใกล้กู กูกลัว อย่าทำกูอย่าทำกูอย่าตามกูกูกลัวแล้ว
อย่าตามกู กูกลัวแล้วอย่าทำร้ายกู
โอ้ยอย่าตามกูอย่าตามกูโอ้ย
แล้วพวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
กูวิ่งอยู่อย่าตามกู
กูรอดแล้วเนี่ย
เฮ้ยกูรอดแล้วว่ะ
เฮ้ยเรียนสวย
สวัสดี
ไอ้แบงค์มันเอาตัวรอดยังไงนะไอ้ตัวนั้นอะ
กลับหลัง
ต้องหันหลัง
มัน
ก็โดนหันนะ
เลยปะต้องหันหลังวิ่งปะ
กระพริบกระพริบกระพริบ
มันต้อง แค่เดินหน้ากับถอยหลังก็พอ
เหรอ มาปะ
มา
มาดิ
แม่งมืดมืดแล้วกูมองอะไรไม่เห็นเลย
เออเปิดไฟสวย โอ้ เชี่ยแม่งแย่ว่ะ เฮ้ยเมื่อกี้ห้องที่เท่าไหร่
โหแม่ง ไม่รู้อ่ะ
มันมีสองห้องเนี่ยมีสองประตูเนี่ยประตูหลอกเนี่ย ดูไม่ได้แล้วด้วย ไม่ได้จำห้องไว้อะดิ
ถ้ากูเดานะ ว่า48ว่ะ
เนี่ยกูถือกุญแจอยู่เนี่ย
เอาดิ 48
อีก อีกว่า 48ก็49
เชื่อเออ 48 49
กูลอง48นะ อุ้ย48รอดด้วยอุ้ยไอมา ไอแบงค์อะ ไป
มาแล้ว
เว้
50แล้วเพื่อน
ย
โอ้ย
เอ้ยอย่าเพิ่ง
ไอเชี่ยเนี่ยกูกลัวจัดอะกูเล่นไม่ผ่าน
เว้ย
อย่าเพิ่งรีบอย่าเพิ่งรีบ หาของกันตอนนี้
ไอแบงค์สอนวิธีกูมาหน่อยวิธีหลบมันอะถ้ามันเดินเข้ามา ต้องย่อปะ
กูไม่รู้นะกูเล่นแค่
ต้อง ไม่มือเวลามึงย่อมึงหยุดเดินปะหรือมึงแบบย่ออยู่ที่เลย
กูเดินต่อนะเว้ยเพราะว่ามัน ย่ออยู่ เออ ย่อย่อไว้ หาเลย เฮ้ย กูได้ยินเสียง
เฮ้ยเสียง
นี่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 
แต่กูเจอแล้วเหมือนกัน ไปไปไป ตรงนี้ไม่มี
แม่งมาทางกูอ่ะเฮีย
เฮ้ยอย่าเข้าตู้นะเว้ย
โอเค
มันอยู่ไหนอะ
เพราะว่า
มันอยู่ด้านบน
เพราะว่าครั้งก่อนแม่งกูตายเพราะว่ากูไปกดเข้าตู้อะไม่รู้ว่าแม่งได้ยินได้ไง พวกมึงอยู่ไหนเนี่ย
ฮะ
กูอยู่อีกด้านหนึ่งอะ
เออกูลังไป
เฮ้ยกูเจออีกแล้ว ใช่มันมา
แล้วมันเดินผ่านกู มันอยู่ตรงซ้ายนะ
โอ้โหเกือบตายเฮีย
เฮ้ยมันอยู่ตรงกูเลยที่กูตายปะเนี่ย เฮ้ยกูเสียวตายจัด
อุ้ย
เนี่ยมันวิ่ง
อุ้ยกูตายกูตายแน่โอ้ยกูไม่ตาย
อยู่นิ่งๆไว้มันไม่เห็นมันไม่เห็น
เชี่ย
เกือบตาย
เมื่อกี้มันก็เพิ่งเดินผ่านหน้ากูไปอ่ะ
เดี๋ยวนะ
พี่เสียว เชี่ยกูเสียวจัดเลย
สี่เหลี่ยมเท่ากับ2อุ้ย
เฮ้ยเดี๋ยวกูจะขึ้นไปด้านบนแล้วนะ
เดี๋ยวนะกูอ่านก่อน
คือเลย นี่
อันนี้เท่ากับ3เหรอ เรายังขาดอันนึงเว้ย
ล็อก อยู่ด้าน
เราขาด
หายครบ
บนอยู่ด้านบน
เพื่อนหายครบเลยเดี๋ยวกูขึ้นไปด้านบน
ขาด 2อันเราขาด2อัน
เฮ้ย
อุ้ย
กูไม่ได้ให้ละ อยู่นิ่งๆอยู่นิ่ง
ไอ้แบะ ไอ้วิน
กูบอกอยู่นิ่งๆ
กูอยู่นิ่งๆแล้วมึงอะเดิน
หน่อยแบงค์หายไปไหนอะ หน่อยแบงค์เดินไปนู่นแล้ว
อืม
แล้วไอ้คิวหายไปไหนอะ
โอ้ยเฮ้ย
ตายไปแล้ว
เฮ้ยจะร้อยแล้วแต่ร้อยเป็นยังไง
53 53 53
53เฉยอะ
ไป83อุ้ยเสียงอะไรอ่ะ
โอ้ย
กูยัง เฮ้ย เดี๋ยวมันมาไม่บอกเลย
โดนแอมบูทไอ้เหี้ยโคตรเหี้ย
โอ้โห
Я был прав, но несчастлив. Раз.